สวัสดีครับ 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 สวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่งานครบรอบ แปดสิบ ปีของคุณตารัตนชาติของพวกเรานะครับ ดื่มแชมเปญกันหรือยังครับเนี่ย ยังใช่ไหมครับ เดี๋ยวเชิญมาเต้นลีลาร่วมกันนะครับ
เชิญเชิญแล้ว
เชิญเต้นร่วมกันได้เลยนะครับ
เอาฮาเฮฮา เชื่อชาอยู่ใหญ่ เอาฮาให้ใครต่อใครร้ายร้ายทั้งนั้น เอาฮิ ดูให้ดีเขาลีลาดกันเอาฮาให้กันคุณเขาเต้นกันเจ้าสันปุรา เอาหัวหัวหัว เยโยโยกไป เอาฮาให้ใครต่อใครย้ายยักควักคว้า เอาฮิ ดูอีกทีเขามีใหม่มาเอาฮาเอาฮาเขารีดาดมาหูข้าคอยไป เฮ ราเรื่องสุดเวียง หา ฟ้าเองอบไหล สวรรค์ลงสิสวรรค์ลำไหลเวลาบทไหล ร้องเรา
เอาฮาเฮฮา โยเยโยกมา เอาฮ่าฮ่าฮ่าลีลาดมาเฮินฟ้าไฟเคล้านะ เอาฮิฮิฮิที่เด็ดมีสักทีก็เอาสิสิ้นแล้วลูกเราหรือจะเวียงเบาวันเข้าวิมาน
เอาฮาเฮฮา เชื่อชาอยู่ใหญ่ เอาฮาฮาฮาใครต่อใครร้ายร้ายทั้งนั้น เอาฮิ ดูให้ดีเขาลีลาดกันอาฮาเที่ยวกันเขาพันเจ็ดตันช่วยสั่นหุรา เอาหัวหัวหัว เยโยโยกไป เอาฮาฮาฮาใครต่อใครย้ายยักควักคว้า เอาฮิ ดูให้ดีเขามีใหม่มาเอาฮาเอาฮาเขาลีลาดมาหูข้าคอยไป เฮ ราเรื่องสุดเวียง หา ฟ้าเองอบไหล สวรรค์ดูสิสวรรค์ลำไหลวิไลอบไหล ร้องเรา
เอาฮาเฮฮา โยเยโยกมา เอาฮ่าฮ่าฮ่าลีลาดมาเฮิดฟ้าไฟเคล้านะเอาฮิฮิมีเด็ดดีสักทีก็เอาสิ้นแล้วลูกเราถึงจะเวียงเบาวันเข้าวิมาน
เชิญมาร่วมสนุกกับพวกเราด้วยนะครับผม
งานครบรอบ แปดสิบ ปีของคุณตารัตนชาติของพวกเรานะครับ
เฮ ระเริงสุดเวียง หาไฟงบไหล สวรรค์เอาสิสวรรค์นำไรวิไลอบไร ที่ร้อมเรา
เอาฮาเฮฮา โยเยโยมา เอาฮ่าฮ่าฮ่าลีลัดมาเฮินฟ้าค่อยเคล้านะ เอาฮิฮิที่เด็ดมีสักทีก็เอาสิสิ้นแล้วลูกเราถึงจะเวียงเบาวันเข้าวิมาน
ขอบพระคุณนะครับผม
เชิญนั่งได้นะครับเชิญนั่งได้เลยนะครับ
กับผมกังวานครับ เป็นตัวแทนของครอบครัววงวาลุนเลิศไพศาลโชติช่วงชัชวาลกุลนะครับผม ขอบพระคุณนะครับผมที่มาร่วมอวยพรงานวันเกิดท่านตานะครับผมขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม